นี่คือข้อความจากเจ้ากรรมนายเวรของคุณนะคะ ก่อนฟังคำนายอย่าลืมกดติดตามกดหัวใจให้แม่หมออั้มธรรมะธาโรต์ด้วยนะคะ นี่เป็นการแรนดอมนะ ใครคิดว่าใช่อยู่ฟังด้วยกัน ใครคิดว่าไม่ใช่เลื่อนผ่านได้เลย สับสดๆกันนะคะสำหรับใครที่อยากจะดูส่วนตัวกับหมอ คลิกลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์และทักมาจองคิวก่อนนะ ดูจากพลังงานนะ ต้องบอกเลยนะ สิ่งที่เจ้ากรรมนายเวรของคุณอยากจะบอกคุณก็คือว่า เขาอยู่กับคุณทุกที่ เขาคอยสังเกต คอยดู คอยรอนะ ว่าคุณจะทำดีไม่ดีอย่างไรอยู่เสมอ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องทำก็คือ หากคุณมีบุญ หากคุณมีกุศล หากคุณมี บุญบารมีมากพอ นะเขาก็เลยทำอะไรคุณไม่ได้ค่ะนะคะแล้วการที่คุณไหว้พระสวดมนต์แผ่ เมตตาแผ่บุญกุศลให้เขาเนี่ยเขาได้รับรู้ความรู้สึกของเขามันก็จะลดน้อยถอยลงไปนะคะ บุญกุศลที่คุณทำนะมันจะทำให้เขาแบบ ลดความรู้สึก การติดตาม การผูกพัน การผูกมัดลงไปเรื่อยๆนะคะสิ่งที่ต้องทำคือยึดมั่นในคุณงามความดี คิดดีพูดดีทำดีนะคะ แล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคุ้มครอง และตัวเขาเจ้ากรรมนายเวรเองอ่ะเขาก็ทำอะไรคุณไม่ได้นะสิ่งที่เขาอยากจะบอกก็คือเขาอยู่กับคุณทุกที่นะอะไรอีก เห็นไหม ใคร เชื่อว่าคนที่เปิดคลิปนะเลื่อนฟีดหรือว่าตั้งใจมาดูคลิปนี้เนี่ยคุณน่าจะเป็นคนที่ทำบุญนะสร้างกุศล ไหว้พระสวดมนต์นะคะแล้วก็กรวดน้ำแผ่ บุญกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรอยู่สม่ำเสมอ สิ่งที่เขาอยากจะบอกคือเขาได้รับนะ เขาได้รับบุญกุศลที่คุณแผ่มาให้นะน่าจะเป็นคำขอบคุณแหละอยากจะบอกว่าขอบคุณนะเขาได้รับแล้วมันทำให้เขาเนี่ย สดชื่นขึ้นนะสดชื่นขึ้นอ่ะขอดูพลังงานเพิ่มเติมหน่อยค่ะ เนี่ยสายบุญแน่ๆสายบุญแน่ๆสายบุญแน่ๆคนที่มาเจอคลิปนี้นะคะบุญกุศลที่คุณทำนะการแผ่เมตตาการกรวดน้ำจะกรวดน้ำหรือกรวดแห้งก็แล้วแต่ที่คุณทำนะส่งถึงเจ้ากรรมนายเวรทั้งหมดขอบ นะสิ่งที่เขาอยากจะบอกคือ เขาได้รับบุญกุศลนั้นนะแล้วมันทำให้กำลังของเขาค่อยๆค่อยๆจางหายไปนะ นะอะไรที่มันเคยถูกควบคุมไว้เนี่ยนะ มันเหมือนกับว่าบุญกุศลที่คุณทำมามันทำให้เขาแบบว่าได้ไปสู่จุดที่ดีแล้วอะ่ะเนี่ยดูจากพลังงานต้องบอกนะ เริ่มแบบ ความโกรธความรู้สึกไม่ดีเริ่มจางหายแล้วอะจากบุญกุศลที่คุณสร้างอันนี้ดีมากๆเลยนะสิ่งที่เขาบอกคือขอให้ทำดีต่อไป